คุณวัฒนาบุญเรือค่ะ มีไหมคะมีไหมคะอยู่ไหมคะ เอามายิงเลยเดี๋ยวจะแจกคุณสุรศักดิ์แสงอรุณค่ะ คุณนิพวรรณวังชุกแก้วค่ะ คุณเนธเพชรเจริญค่ะ และคุณอาทิตยาสุวรรณมณีรางวัลชมเชยออกมาเลยค่ะ รางวัลชมเชย รางวัลดวงยิ่งค่ะ เอาเรียนเชิญกำนันค่ะกำนันกำนันบอกรางวัลที่หนึ่งสองสาม ที่หนึ่งถึงที่เหลืออะไรที่สองรางวัลที่หนึ่งได้แก่ สมใจรุ่งเจริญค่ะ ที่สองลูกนาค่ะลูกนาตะกุดรัง ตายายสร้างเดือนสิบพรานตายเรียบครั้งที่หนึ่ง เราจะประกาศรางวัลชมเชยก่อนนะคะ รางวัลที่หนึ่งนี้ทางอำเภอนะคะปลัดอำเภอกอกับปลัดอำเภอไหม ได้มอบเพิ่มมาอีกรางวัลละห้าร้อยบาทกับเป็นสองพันพันห้าแต่กับหนึ่งพันอ่า ผลผ่าผ่า ผลผ่าผ่า เอาชมเชยก่อนนะคะ ชมเชย ได้แก่ทีมที่ ทีมที่หนึ่งค่ะ ออกมาเลยออกมาเลย ออกมาเลยค่ะตามคน ตามคนน้องโบ อ่าตามทีม ตามทีม นะคะสำหรับแชมป์วันนี้ ทีมเตสามได้แก่ ได้แก่ เบอร์ไหนเดีย ได้แก่ ทีมเตสามได้แก่ทีมเตสิบเอ็ดค่ะ ปรบมือ เอาขอเรียนเชิญ อ่า ดรไพบูลย์ค่ะลำดับที่สองผลงานได้เป็นลำดับที่สองกรรมการตกลงเป็นเอกฉันท์นะคะเป็นเอกฉันท์นะคะคะแนนไม่ทาวุฒวิทย์วุฒวิทย์เป็นเอกฉันท์นะคะ ได้แก่ ทีมเจ็ดสิบสามค่ะ เย้ ทีมเจ็ดแปดที่ไม่ออกที่ว่าได้เจ็ดหนึ่งงงอยู่เลย ทีมที่สิบสาม
อย่ามาลงมาเพราะกรรมการ
ที สิบสามสิบสาม สิบสามรับรางวัลก่อนค่ะ
นะฮะทีมที่สอง ทีมที่สองเนี้ยร้อยครับทีมที่สองได้ของทีมที่สิบสาม อันนี้ ผิดพลาดเลยถ้าได้ชิมสิบสามก่อนทีมแปดก็อาจจะไม่เกิด แต่ว่าชิมทีมแปดปุ๊บทีมที่สิบสามอร่อยมากมาสวยมากแต่ไม่เอามาโชว์เนาะเก็บไว้เนาะเอามาใส่ถ้วยเล็กๆจริงๆเอายกมาทั้งหมักเลยนะฮะสวยมากดีมากแต่ว่าอาจจะต้องตัดกันด้วยเอ่อเขาเรียกว่าการห่อความกลมกล่อมนิดนึงนะฮะอันนี้มันมันยังมีข้อบกพร่องเรื่องเรื่องถ่ายแหลกรั่วแหลกเนาะ อาจจะต้องพิจารณานะครับแล้วก็อ่านทุกคนนะครับสุดท้ายที่ได้ลำดับที่สาม อันนี้ทำดีมาก ทำดีมากนะครับดีมากดี ดีจนเกือบจะได้ที่หนึ่งแต่ว่ามีการคัดเลือกต้องเนาะแอปเตือนไล่หมดแหละว่าคัดเลือกต้องอย่าแรกอย่านู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็บางคนเนี่ยคืออาจจะใช้ เอ่อเขาเรียกว่า เป็นเป็นหมักที่ว่าเป็น
บางกลุ่มนี่จะดีมากเพราะว่าคัดมาแบบว่า ขนาดนี้ลาย ลายเลียกันนะครับลายเลียกันในนี้เป็นตัวอย่างที่ดี ซึ่งหมายความว่าไม่ได้ไม่ได้ขนาดเนื้อคนถูกกลุ่ม ซึ่งในเรื่องรสชาติเนี่ยที่มันแข่งกันบางกลุ่มนี่ที่หนึ่งที่สองที่สามนี่ไม่ได้หมายความว่าที่หนึ่งนี่รสชาติยอดเยี่ยมนะแต่ว่าเรา ตัดสินกันในภาพรวมเพราะว่าคะแนนนี่มันมีหลาย หลายองค์ประกอบ
นี่ผมได้ชิมเนี่ยตอนเย็นไม่ต้องกินอะไรแล้ว ชิมทุกกลุ่มเนี่ยอิ่มหมดแล้ว นะครับ ก็วันนี้ก็ ดีที่ทางหมู่บ้านนะครับได้ จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมานะครับเพื่อสืบสานประเพณีที่ดีงามของเรานะครับ รับส่งตายายนะครับสารทเดือนสิบก็ เดี๋ยวพอวัน งานนะครับก็เดี๋ยวจะได้ไป ร่วมกันนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับผม
เย่ดิเย่ดิเย่ดิเอ้ ยกลางไปกลางไปกลางกลางไป